ก็สวยอยู่อืมสวยคุณแจ็คก็คำนั้นคำเสียงแบบนั้น,นครับก็คำว่าสวยของพวกคุณแจ็คก,ก็คือว่านางกันวัดวะอย่าเข้ามานะเมื่อกี้จะดา่าฉันแต่คำที่กัตพูดไม่ได้ตีความหมายอย่างที่คุณแจ็คเข้าใจนะครับ คิดว่าฉันง้อเลยทำไมไม่เคยฟังเลยกันเอ๊ะทำไมไม่เคยฟังกันเลยครับบ่วโอ้ยหยุดเถอะค่ะหยุดเถอะค่ะไม่เอาไม่เอา,ไม,เอาไม่พูดแล้วคุณน้องวาขาเดี๋ยวงานจะเริ่มแล้วนะคะดาดาคือพาคุณวาวไปที่หน้าเซ็ตเลย,ยแ,แล้วอย่าทำแบบนี้นะครับการเป็นผู้ชายนะครับบัวใช่ก็ผู้ชายไงมาสิ รัชกรจะลอยมาโดงจากลูกจากนี้พยา,า,ายามสิงมาดีแต่ไรปั้มรัชกรพยายามจะจูบชายหนุ่มไม่มีทั่วห้องรัชกรวิ่งไปย่างห้่มน้ำมาสีตาวิ่งตาไปคิดว่าน่าจะหนีฉันพ้นหรอไอหน้าอ่อนาตัวเองจริงจังความแก่ไม่มีวันไม่เยาว์เราได้หรอกครับกันไม่ต้องมาปลอบใจคกูวาหรอกคกูวารู้ตัวเองดีคกูวาแก่แล้ว,วกูก็อยากแต่งงาน ผู้ชายโปรไฟล์ดีๆม,มีลูกสักสองคน <c oughs> ้นว่าอยากมีลูกมีลูกได้ยินไหมวีมาจะทพยา,ายามทำทุอย่างเสียงเงินไปตั้งหลายแสนเพื่อจะได้มีลูกักับพูดความจริงนะครับสำหรับการพวกสาวๆยังเทียบบว่าไม่ได้เลยครับ